ดาบแม่งแบบ ยาวอ่ะมันใหญ่อะมันใหญ่มันใหญ่เวอร์เกินปะวะ
เออคนจีนทำไงคนจีนทำไง
มันจีนลากไง
เออลาหาง
มึงฟาร์มเก่งขึ้นนะเนี่ยไอ้บอส
ดูคนจีนมาดิ กลับบ้านหรือว่าแปลงร่างดี คลิปลึกอ่ะ ออกเคตี้นะ
ใช่ใช่ ออกดาบสามอันเหมือนจีนเป๊ะเลยว่ะ
<laughs> โอ้ยเหี้ยกูคนจีนนะมันทำไมอ่ะ เอาก็มันออกอย่างนี้อ่ะไม่ใช่เหรอ
ใช่เพ่งออกดาบสามอันเป๊ะเลยอะ
โอ้โห
ตามสูตรน้องเปรม
โคตรแรงโคตรแรง
อย่ามาได้ป่ะอย่ามาได้ป่ะ อย่ามาได้ป่ะขอร้อง
เฮ้ยสวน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 
สวย ตัดสินใจใช่ไหมได้ดีไซออนถึงก่อน
มันติดแม่งเลยเออมันไม่มี
อันตีเลย มันเป็นเวลให้เองสู้ สวย
อุ้ย
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาอีให้ได้รีเซ็ตรีเซ็ต
เข้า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 ยีเข้ายีเข้ายีเข้ายี
เก็บเก็บดิเก็บบอสเก็บดิ
โอ้เหี้ยลืม
เอ้ยหนีอ้าวฟินฟินฟิน
แลกด้วยชีวิต
nice
แต่สวย
โอ้ my
สว ย
เอ้ยเอาแล้วเว้ย
god โอ้ ย
กดมากดมาเล่นเก่งขึ้นนะบอสเล่นเก่งขึ้นนะ
กูออกชีนตอนไหนวะเนี่ย
กูล่างเกิดก่อนวะพี่
มีโค้ดดีมีโค้ดดี
ไม่บอกเลยว่าอื้อหือคนจีน
สัตว์จริงปะเนี่ย โอเคมันกลัวมันกลัวเฮ้ย
รีเวล7แล้ว อ๋อยังไม่พลาดอีกเหรอ
มันมีสมัยอ่ะ
เอา
เอ้า
อ
อ้าวอย่างเงี้ย
เอา
ืม
ฟรีดิฟรีดิอย่างเงี้ยฟรีดิ
เอา
สตันสตัน
ยีฟรีดิ เออเข้ายี
สวย
กูวิ่งไงกูวิ่งไง
ตามตามตามโอเลียนโซสโลให้ มีสตันภายในสาม
ติดนี้ก็ได้
อุ้ยไม่ได้อ๋อ
โอ้
โอ้ยเชี่ยไม่ตายโอ้โลภ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอ็นทีครับผม ตีแบบโตกระจุยอะ เฮ้ยสู้สู้ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
มาจากเงามืด
จบ
โดนตันบอสติ
เนี่ยคือจบ
ไม่ทัน
อย่างเงี้ยคือจบ
สวย
เฮ้ย
สอนล่างสอนล่าง เออ
โอเคเอาไอ้เหี้ยนี่แหละ
เฮ้ย สู้มันสู้มันมันสู้มึงไม่ได้บอส
แผด
เออไปเลยไก่ปู
เฮ้ย
อันโอ้โหไม่งั้นตีวะ
เฮ้ยคาตาหรือเปล่า
เฮ้ยเอาตันตันคาตาตันบอสตันคาตาไม่ทันไม่เป็นไร
ไปเอาไอ้เหี้ยนี่ต่อเลยอติ เออ
สวยบอส
เฮ้ยกดผิด
เออ
เฮ้ยคาตาเก็บมีดโอ้ my god
ไอ้ยีมันเก็บมีดได้ด้วยโคนหลอนอะ
เราเมาอ่ะ
ทำไมวะไอ้บอส
นั่นดิ
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยจริงอ่ะ โอเค
W อีดัก
ตีแม่ง
แม่งเอ้ยไม่โดนสักอย่าง
อันติแม่งเลยบอสเข้าไปเลยเข้าไปเลยอันติเข้าไปเลย
เอาได้ละ
บอส
โอเค
ไปบอสโอ้โหบอส skill ไม่โดนเลย
นี่ โอเค
skill skill ไม่โดนเลยบอส โอ้ my god ไม่เป็นไรโลกโลก
<laughs> โลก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 
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้ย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 
โอ้เหี้ยเอ้ยสู้ไม่ได้เลยว่ะ สัตว์
บอส
Oh fuck
เราเปิดแถบดิบอสเปิดแถบไอ้นี่ดิเปิด
เชี่ยกูนึกว่ากูแบบจะต่อกรมันได้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จบแล้ววัยรุ่น
เฮ้ยสวยเลย อ้าว สวย
อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
น่าจะอันตีก่อนนะ
โอ้ยบอสมึง
คาตา
เออกดไม่ทัน
ตายทำไมวะ
คาตาไม่ค่อยมี damage อะถ้าเกิดไม่ใช้
โอ้ ย
skill
มึงว่าไงวะน้องเปรม
เฮ้ยได้ดิวะอย่างเงี้ย สู้พี่ไม่ได้ละ เออ
หมาผงซื้อที
เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย โดดเข้าไปทำไมอ่ะ
skill สอง skill สองเออเออ
เออเอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยทำเพี้ยอะไรอ่ะ
ตามมาดิกูตาม
ล่าไงต้องล่าไงอย่างงี้คือต้องล่าไง
อืม
ดึง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทันไม่ทันเพื่อนมาไม่ทันเพื่อนมาไม่ทัน โอ้โหโคตรเท่เลยไอ้ชิบหาย แทงบนได้ไหมวะ ชิบหายละ
อืม
ชิบหาย
โอ้โห
กูเข้ามาทำไมเนี่ย
โอ้โห อาร์ลูกโซกูดครับ
เย็ดแม่
พี่บอส
อืม
กูเข้ามาทำไมวะ
นั่นดิ
สัตว์
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
โหลดอยู่นานมาก
โอเคโอเคกู เอ้ย เปิดคอมมาโหลดก่อน
โอ้สวย ตียับ
เปิดคอมมาโหลด
เออดีวะ
ไอ้เชี่ยไม่โดนชิบหายน้องเปรม
โอ้ยโอ้ยมึงมีสตันนี่มึงมีสตันนี่
ได้อยู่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 
พวกน้องคงมาได้ไกลแค่เท่านี้ไอ้เชี่ยดูคนจีนปุ๊บเล่นเล่นเล่นแบบเดินโลมโลมดีขึ้นเยอะรู้สึกว่าตัวเอง
โอ้โห เราเก่งเลย
แบบไปไหนก็ไวขึ้นอ่ะ
อืม
อุ้ยเฮ้ย
เออ
ช่างแม่มัน หินตัวน้อยตัวนิด
ไม่เป็นไรนะเว้ยบอส
แบบจะเป็นคนจีนอ่ะน้องเปรมแบบโลภๆอ่ะ
ดี
เมตตามาได้ปะหรือว่าลงแบบปู
เฮ้ยอยา
อย่าเยี่ย
อยู่สามเออตีไวตีไว แทงแม่งแทงแทงถูมันแทง
แทงแม่งไอ้บอสมึงสู้ได้บอสอย่ากลัวอย่าโอ้ยชิบหายมันไคเซอร์มา
ถู เฮ้ยกูเป็น W แฟดอะ
กลัวดิกลัวพี่กลัว พี่เป็นไอติ่มอะพี่เล่นเกมนี้พี่เป็นแค่ได้ไอติ่มอะ
โอ้ย
โอ้โห สุดจริงๆเลย
อืม
เอาเขาสอนมาไอ้เหี้ยคนจีนกู มึงเล่นเก่งกว่าแม่งปะล่ะ
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
การเรียนถึงก่อนได้ไง
ไง
ทำไมทันปะ
สมัยชับ โอ้โหไม่ต้องสมัยด้วย
ไม่สมัยด้วยเฮีย
ราคาแม่งด้วยไง ราคาแม่งด้วยไง
เอาคนก่อนบอสเอาคนก่อน ยิงยิงหนึ่งทีสมัยสมัยสมัย สมัยได้โปรดขอร้อง ไม่เป็นไรไม่เอาคนเอาคนมาขนาดนี้ละมาขนาดนี้ละ
โอเคโอเคเอาคนเลยเอาคนเลย
ได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลยบอสได้หมดได้ได้ได้
ที่สองโอเคหลบ
ได้
โอเค
ได้ ได้
อุ๊ย
เราเอาคนละตัวกัน เรา
ให้มันขึ้น
โอ้โหเจ็ดแม่
ดูแม่งดูแม่งโอ้โหน่าจะเก็บอันตีไว้รอข้ามฝั่ง ไม่เป็นไร
ได้อยู่
แล้วก็มันโลอ่ะบอกทะเลาะมันเลยวอสทะเลาะกันมาเลย
ร้านแม่ง
ไม่โดน
เดรกโอ้ยเดรกโอ้ยลังยวมัม <laughs> ไอ้แจ๊คทำไมมึงคนงี้วะ
เอาไอ้ที่นี่แทนเลยเออ เจ็บสัตว์
เฮ้ย แม่งตามให้กูได้แม่งตายห่าไปแล้ว
ฮะ
งูนั่นเวียดนามมาดิ
นั่นงู เงียนตอกเงียน
ดูทวิเฟตอะบอกเลยว่ามันไม่มี
โอ้ my god
damage อะเอ๊ะสวนเลย
กามูกามู
ติสวย อยู่หนึ่งล็อก โอ้โหฟินอะอย่างเงี้ยสองอติ ไอ้สองแฟดไม่ใช่สอง เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ทัน อ่าโหลาบเลย สัตว์โอ้โหวิ่งเป็นไก่เลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อากูกูกู
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงไม่กลับบ้านเหรอมาทำทำไมวะ
เฮ้ย
มาทำทำไม
มาไอ
ทำเพี้ยอะไรผมไม่เข้าใจ
ซิว่ามูฟของจริง
ระวังนะ
โยชิ ดูดิ ดูอยู่แล้ว
อี
ไม่ถึงไม่ถึง
ชิ
มันเว้นวรรคแปลกจังวะ
เอ็ดแม่
อุ้ยสวน
เข้าไม่ได้นะ
สวนเวน เว เว เว
เรียบร้อย อ๋อเฮียไม่ได้ดู แต่นึกว่าจะโดนตัวนั้นเลยเด เฮียปีไปเรื่อย
ปิงไปเรื่อย
ก็นำขาแม่งเลยเฮียตัวเฮียนะ
มิวแม่งนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกอีกโอ้ยโอ้
เออชิต
ไม่ตาย
โหสวยแจ็ค
ไม่ตาย
สัตว์ที่จะเป็นลม ที่ต้องเอาคนก่อนมาเฟสเฟสไม่อยู่อ่ะ ถอยเลย
มัน
สวนได้
ที่นี่กูไอคอร์สแม่งแล้วเนี่ย
เวนยิงแม่งเลย
TNTC มันจะได้จริงเหรอวะ เหมือนจะไม่ได้เลยเย็ดแม่ไม่ได้จริง
ตายด้วย อ้าว
โอ้เฮีย
หา กูไม่ตีบอส
ทีเดียว
ฝืนไปมันก็เท่านั
โอ้โหตายอยู่ตายอยู่ตายอ้ยู่
น
มิสเตอร์ทริสนาฮัลโหล
ลองมาล้างนะ
ตายเนี่ย หลอนหลอนนองหลอน
โอเค
โอ้โห
นอง
เอาบอส
อุ้ย เฮ้ย
เออเออเออ
ไอ้เฮียไม่โดนชิบหายละ
เออไม่เป็นไร เออ
เกือบไปแล้วไอ้เฮีย
เอ็ด
โอ้โหสัตว์โดดเข้าไป โอเค
แบบ
เชี่ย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 
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
โอ้วัดดูเฮ
เฮ้ย
ล
เชี่ยเชี่ยเชี่ย้
โอ
โอ้ยหยอกเล่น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 โอ้โห
โอ้
หยอก
คนจีนไม่เล่นอย่างนี้นะเมื่อกี้ทรงเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
โอ้คน
โน
ไม่ค่อย
จีนไม่ได้
โ
ดีนะ
เล่นแบบเนี้ย
น
กู
เขาเล่นแต่ฝั่งนู้นอ่ะ
ดูไปแค่คลิปเดียวดูไปแค่คลิปเดียว
เออ
โดนเลยโดนหนักเลยโดนหนักเลย
เออ
เฮ้ยโหเรียบร้อยแล้วอ่ะแบบ คือมึงไปแก๊งไม่ทันอ่ะ
มันรู้เปล่า
ไปแล้ว
บอส
มันจะรู้เปล่า
มั้งไปแล้วมั้ง
บอสแล้วหินที่เหลือ
มันจะรู้เปล่า หินที่เหลือเดี๋ยวบอสมาเกี่ยว
ไม่เอาบอสไม่เอา
ตัวเล็ก
กับมันไง
ตัวเล็กที่เหลือมึงแค่หันไปกด
บอสเอาแชมเปี้ยนไง
Q ทีเดียวอ่ะ
เย้ย ตายซะ จริงไหมเนี่ย
ที่บะ
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ว้า
เย้จริงปะเนี่ย
ก็
ว
ไม
กลาย่เป็น double kill อ่ะแบบ
เหี้ย
Impress
ชิวหายจริงอ่ะ
เหี้ย feel bad สัตว์ กลับดีกว่านะเออตายตาย
เจ็ดเคไม่โดนไม่โดนฆ่าด้วย executed อะโคตรเอา
พวกกูไปแก๊งไง
ไปแก๊งเฮีย
<laughs>
โอ้
คี
เฮ้ย
คืน
เก็บตกไม่ได้เก็บตก อย่างนี้อย่างนี้ตาย
อะไรเฮีย
ultimate ready บอส ultimate ready
ตีอันตีอันตี
เย้ยโอเค
เอ้ ย
ได้อยู่ได้อยู่สวย
อืม
ยังไหวแหละบอสติ๊กเลยติ้งติ้ง
มันบอกอ่ะ
เดี๋ยวเซตเปิดให้ มาแล้วเปิดแล้ว อ่ะแฟดไปเลย ป่านมานะบอสป่านมานะ อืม เสียวโอ้โหยังไม่ได้เดินเลย่
เย็ดแม
เอ้ยโอโอ โอโอ เฮ้ยวันมีวันมี
โอ้ยเคียไม่โดน
วันมีวันมี possible โอโอละโอโอละอย่างนี้โอโออย่างนี้ไม่วันวีวัน อย่างนี้
โอ้ยหนืดนานจังหนืดนานจังไอ้เชี่ยหนืดนานจัง
desperate <laughs> desperate
แอปจีน ทำไมมัน downloading content นานจัง ออมเล่น Battlefield ไหม
หลักช่วยไม่ทัน
ออมออม
เออ
มิจฉาชีพหลอกเหรอวะคอล
โดน
อุ๊ย
เซ็นเตอร์
ลีกช่วยด้วย
มิน
มินมินนะครับ
เกือบตายโธ่
กูก็เลยแบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยชวนโยชิ เอาไปด้วยเอาโยชิไปด้วย
เป็นฝุ่นไหนเฮีย
รับเคราะห์ซะไอ้เหี้ย
โดน
เฮียมันเป็นฝุ่นไหนสัตว์
โดนไปด้วยเลยโยชินะ
เป็นฝุ่น
ไปด้วยกันนะโยชินะ ตามนั้นโยชิ